ครับสายน้ำหนึ่งในทีมของตะวันเขาก็โชว์จดหมายน้อยโดยจดหมายน้อยเนี้ยเขียนโดยตะวันนะโดยเขียนว่า
นี่คือคำตอบที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ให้กับหนู แต่หนูยืนยันที่จะสู้ต่อไป การก้าวขาเข้าเรือนจำเราจะไม่เหลืออะไรนอกจากร่างกายที่มีไว้ต่อสู้ หนูจะใช้ร่างกายและจิตวิญญาณที่เหลืออยู่สู้ต่อไป หนูและแฟรงค์จะอดอาหารน้ำ ประท้วงเพื่อ3ข้อเรียกร้องโดยจะไม่ยื่นประกันตัว 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างอีก 3. ประเทศไทยไม่ควรเป็นคณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชน ทานตะวันตัวตุลานนท์
ทีนี้เรามาพิจารณา3ข้อเรียกร้องนะครับนั่นก็คือเรื่องที่1ก็คือปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าคงไม่ได้ใช้ระยะเวลาอันสั้นเนาะคือโดยปกติเนี่ยถ้าจะมีการผ่านสภาด้วยกระบวนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาหลากหลายเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอดอาหารเราจะต้องตามนี้เนี่ยก็เสี่ยงนะครับว่า จะอดหลายปี ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างอีกซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังเรื่องนึงว่าการเห็นต่างเนี่ยเกิดขึ้นในเสมอเกิดขึ้นในประเทศเสมอและไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างแต่ที่ติดคุกเนี่ยเพราะว่ากระทำผิดกฎหมาย ป่วนขบวนเสด็จบีบแตรเลยติดคุก คนเห็นต่างเนี่ยไม่มีใครติดคุกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคนเห็นต่างแล้วติดคุกเนี่ย ฝ่ายค้านก็คือติดคุกทั้งสภาเลยเพราะเห็นต่างกับรัฐบาลซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครติดคุกนะที่ติดคุกเป็นเพราะพฤติกรรมคุกคามสถาบันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ 3 ประเทศไทยไม่ควรเป็นคณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น้องเห็นต่าง ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของหนูเขาจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นก็เรื่องของเขา ก็มีกระบวนการนะครับก็อันนี้เป็น3ข้อเรียกร้องเนาะ